สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมบอย วันนี้นะครับเราจะมาพบกันกับรายการ Goody News รายการที่จะมาพูดถึงเรื่องของข่าวสารนะครับ และกิจกรรมทำความดีต่างๆ ของเหล่าบรรดากลุ่มจิตอาสา ที่จะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสครับ และวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะครับ หรือที่ใครหลาย ๆ คนเรียกสั้น ๆ ว่าอสค ที่ช่วยบอกต่อเรื่องราวทำความดีให้โลกได้รับรู้ ผ่านทางโลกออนไลน์ที่ท่านทุกคนได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้ครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของเรานะครับที่เราได้มาพบกัน ผมก็อยากจะนำเสนอข่าวสารที่มันสนุกที่มันโดนๆเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยดีกว่า ข่าวแรกนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมทำความดีกับโครงการนมดีสังคมดีนะครับ ของกลุ่มไทยเดนมาร์กมิลคลับ แต่ไม่ใช่แค่ว่าสมาชิกของกลุ่มไทยเดนมาร์กมิลคลับเท่านั้นที่จะมาร่วมโครงการนี้ได้ เรายังเปิดกว้างให้กับกลุ่มจิตอาสานะครับ หรือบุคคลธรรมดาไม่ว่าจะมาแบบเป็นกลุ่มหรือแบบเดี่ยวเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมเราได้ ขอเพียงแค่ท่านมีใจเป็นจิตอาสา และรักในการทำความดีนะครับ ก็มาร่วมกับเราได้ครับผมก็ขออธิบายตัวโครงการนมดีสังคมดีก่อนเลยนะครับ โครงการนมดีสังคมดีนะครับ เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด like บวกแชร์เท่ากับ change มันคือสมการของอะไร เพื่อนๆอาจจะงง ไลค์นะครับก็คือชอบนะครับ แชร์ก็คือแชร์มันออกไปเอาง่ายๆเลย change ก็คือการเปลี่ยนแปลง เอาง่ายๆก็คือ ชอบความดีแชร์ความดี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี ผ่านโลกออนไลน์ที่เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้ครับผม เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เพื่อนๆจะทำความดีได้ที่ไหน ทางอสคได้จัดพื้นที่ตรงนี้ให้เพื่อนๆมาร่วมทำความดีกันนะครับ โดยวิธีการนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Thai Denmark Fan Club /goody นะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับจะประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมาย และยังรวมไปถึงของรางวัลที่ให้เพื่อนๆเนี่ยมาลุ้นรับรางวัลกันด้วย พูดถึงของรางวัลเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตาโตหูผึ่งกันเลยนะครับผมก็ตาโตหูผึ่งเหมือนกัน อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรากันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกิจกรรมแรกกันก่อนดีกว่า กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่า Like and Share ไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรม Like and Share ของเรานะครับเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายที่เพื่อนเนี่ยได้มาร่วมสนุกกันนะครับอาทิเช่นกิจกรรม Like กิจกรรมแชร์และกิจกรรม Change ซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะมาอธิบาย 3 กิจกรรมนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับแล้ววันนี้นะครับที่พิเศษสุดๆเลยผมจะแนะนำรายการอีก3รายการของผมที่จะคลอดออกมาตามกำหนดนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่า3รายการนั้นเป็นรายการอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ลาลิงนะคะ
มาเรียนรู้ภาษาจีนและภาษาอังกฤษให้ก้าวทัน AEC กับคำศัพท์ง่ายๆที่ควรรู้ สอนโดยพี่ๆเหล่าจิตอาสา ที่จะมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนภาษาที่น่าเบื่อ ให้สนุกสนานและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น พบกันได้ในรายการ Goody Teach Show
วันนี้มีปัญหาอะไรจะมาเล่าให้ผมฟังบ้าง
เยอะมากอ่ะ
พบกับรายการทอล์กโชว์แนวใหม่ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากบุคคลในทุกสาขาอาชีพ กับมุมมองที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ แบบล้วงลึก จัดหนัก จัดเต็ม
เอารับมาหนึ่งออกไปสองเอาไปเสร็จด้วยเอากลับมาสามอยากให้รู้กูก็โมโหอ่ะก็โมโหเป็นอ่ะกูหงุดหงิดเป็นคนเดียวไง
กับพิธีกรหนุ่มหล่อคารมดี บอยวริศในรายการบอยโชว์
ผมอยากช่วยอะครับอยากมาพัฒนาอยากมาทำให้เขาแบบมีการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยให้มันสะดวกขึ้นนะครับ
พบกับรายการเรียลิตี้เพื่อสังคม ที่จะไปตามติดภารกิจการทำความดีของเหล่าจิตอาสา ที่จะมาร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนเก็บภาพความสุข ความประทับใจที่เกิดขึ้นจากการร่วมกันทำความดีในรายการ Goody Show
โอ้โห แต่ละรายการของเรานะครับน่าติดตามรับชมกันมากเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆรายการของเรานะครับก็จะแตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นรายการ Goody Teach Show เนี่ยเป็นรายการที่นำเสนอความรู้และความสนุกสนานเหมาะกับผู้ชมที่อายุตั้งแต่1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบโอ้ยเอาเป็นว่าทุกเพศทุกวัยแล้วกันครับรายการที่2เรานะครับรายการของเรา ก็คือบอยโชว์ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอแง่มุมหนึ่งของสังคมที่เราได้มองข้ามมันไปอาจจะมีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีน้ำตา แต่ผมขอรับประกันเลยว่ารายการนี้นะครับพิธีกรหล่อมาก
หล่อมาก
ชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใคร <laughs> ครับผมรายการที่3ของเรานะครับเป็นรายการ Goody Show นะครับรายการที่จะนำเสนอแง่มุมของจิตอาสาทำได้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับต่อให้ความดีนะครับทำยากแค่ไหนผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำกันแล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่าความสุขที่ได้การทำความดีนะมันดีแค่ไหนครับผมเพื่อนๆนะครับคนไหนที่อยากจะติดตามรับชมรายการของเราทั้งหมดเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เมนู Goody Channel ของเรานะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะสนับสนุนหรือต้องการขอความช่วยเหลือหรือต้องการที่จะมาเป็นจิตอาสาที่จะช่วยพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยสามารถมาร่วมกับเราได้ที่เว็บไซต์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับนั่นก็คือ www.thaidenmarkfanclub.com/goody แล้วคุณผู้ชมจะจดทันไหมเนี่ยทำไมมันยาวจังเนี่ยผมให้เวลาจดแล้วกันเพราะผมจะรีบไปแล้ว หมดเวลาครับปิ๊ง ทันไหมทันไหมเอาเป็นว่าทันแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Goody News สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Yes โอ้โห